สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Dr. Lyn Beauty ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเปิดกล่องเครื่องสำอางที่ส่งตรงมาจากประเทศเกาหลีเลยนะคะ ในกล่องนี้นะคะก็มี Mask หน้า collagen สดที่เรากำลังจะมาทดลองใช้ให้เพื่อนๆได้ดูกัน Mask หน้าที่เป็นแบบ collagen สดดีดีดีขนาดไหน ตอนนี้เราซื้อเครื่องสำอางส่วนใหญ่อะมาจากร้านแม่มิวช็อปเพจใน Facebook นะคะ คนขายนะคะเป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัย สั่งเครื่องสำอางมาจากเพจแม่มิวได้ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ เราก็คิดว่าหน้าของเราอะดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะ เวลาเราสั่งเครื่องสำอางมาจากร้านแม่มิวเขาก็จะส่งตรงมาจากเกาหลีเลย เขามี 2 สาขานะคะ สาขาที่ไทยก็มีเหมือนกันชื่อว่าร้านแม่มิวช็อปสาขา 2 นะคะ ปกติแล้วเวลาเราซื้อเครื่องสำอางทั้งสาขาแรกแล้วก็สาขาที่2ค่ะเขาก็จะให้ของแถมมาด้วย แล้วตอนนี้เราก็เปิดกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าภายในกล่องเราจะได้ของแถมเป็นอะไรบ้าง นอกจาก Mask หน้าสดเราก็สั่งซื้ออย่างอื่นมาด้วย อย่างแรกเลย อันนี้เป็นน้ำตบนะคะบีฟีด้านะคะ ตัวที่ช่วยเรื่องริ้วรอยนะ เรายังไม่เคยใช้มาก่อน ก็ครั้งนี้เป็นการสั่งมาใช้เป็นครั้งแรกนะคะ โอ้ยได้มาแล้วจ้า ดูใกล้ๆไหมตัวนี้นะคะ สิ่งแรกนะคะที่เราได้แถมมาในวันนี้นะคะ ก็เป็นลูกอมจะเป็นลูกอมโสมนะคะสามตัวนี้ไม่ได้เป็นของแถมนะคะ อันนี้เราซื้อมานะคะ เป็น Mask หน้าช่วยเรื่องสิวนะคะ เป็นสิวจากหน้ากากอนามัยเยอะนะคะ มันจะช่วยเรื่องของสิวที่เกิดจากหน้ากากอนามัยได้ค่ะ เราชอบซื้อร้านแม่มิวนะคะ มีของแถมเยอะแล้วก็ราคาก็ถูกกว่าท้องตลาดด้วยนะคะสองอันนี้นะคะที่เขาแถมมา Mask หน้านะคะ ที่เป็นน้ำมันม้านะคะ ตัวนี้เราใช้อยู่ที่เป็นแบบ ตัวคล้ายๆกับครีมอะ่ะ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ดู เราทาตอนคืนตื่นมาหน้าเราแบบรู้สึกหน้ามันเด้งอะ่ะ เป็นชิ้นสิ้นผักนะคะ แล้วแต่ว่าเขาทำเป็นในส่วนของตัว Mask หน้าออกมาด้วยนะ ตอนนี้เราก็ได้แถมมาหลายรอบแล้ว แต่ก็ยังแช่อยู่ในตู้เย็นอยู่ยังไม่เคยลอง ถ้าเพื่อนๆชอบแบบเปิดกล่องเครื่องสำอางที่เราสั่งซื้อมาจากแม่มิวช็อปแล้วก็ส่งตรงมาจากเกาหลีแบบนี้ว่าเราซื้ออะไรมาบ้างมาแชร์ประสบการณ์กันนะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะคะตัวนี้เป็นของแถมนะคะ เป็น tester ของฮูนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปติดตามที่เพจแม่มิวช็อปนี่เดี๋ยวเราจะให้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ ทีนี้มาเจอตัวที่เราจะมารีวิวให้ทุกคนดูวันนี้นะคะ ก็คือ Perfect Leometric Collagen Mask หน้า collagen สดนะคะ คุณสมบัติที่เขาเขียนอยู่ด้านหน้าตัวหลักๆนะคะ ก็คือประมาณว่าช่วยในการทำให้ผิวหน้าเนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็เรียบช่วยในการยกกระชับนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันริ้วรอยนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของ whitening ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะเขาก็จะมีบอกนะว่าให้ใช้ยังไงอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือมันเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย แต่เราเดาว่าเขาน่าจะให้วางไป 20-30 นาทีเลยนะคะ มาลองกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ออกมาเป็นแบบนี้ มันยังไงนะ <laughs> ขอดูก่อน ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนแรก อ๋อ มันเป็น2แผ่นใช่ไหม เราเดาเอา <laughs> วันนั้นน่ะ ตอนที่แม่มิวรีวิว เราก็จำได้แหละ แต่วันนี้เราจำไม่ได้ละ เวลาเราซื้อ Mask หน้ามาใช้ใช่ไหม มันจะเป็นเหมือนเป็นผ้า แล้วก็เราก็ Mask ไปใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเจลลี่ มันจะเป็นเหมือนวุ้นที่เราทานกันเลย เอาให้ทุกคนดูนะคะ มันไม่ได้เป็นผ้านะ แต่ว่ามันเป็นแผ่น collagen แบบนี้ มันก็จะลอกแผ่นพลาสติกแบบนี้นะคะ <laughs> อ้าวแล้วเราจะพูดกับทุกคนยังไง มันก็ขยับปากไม่ได้แล้วใช่ไหมอะ เราว่าเรา น่าจะติดถูกฝั่งใช่ไหมอะ ติดถูกฝั่งใช่ไหมอะ เอาให้ทุกคนดูใกล้ๆ นี่นะคะ พอเราติดไปปุ๊บมันก็จะเรียบไปกับผิวหนังของเราแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวเรามาติดส่วนบนกันดีกว่า นี่นะคะ มันอันนี้เป็นพลาสติกแข็งๆใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเราลอกออกมา เป็นแผ่นหยิงๆแบบนี้เลย ตรงนี้ยังมีแผ่นพลาสติก มันจะทำให้เราเวลา ประกอบเข้าไปในหน้าเราอะมันง่ายขึ้น สามารถอ้าปากกิน อะไรก็ได้นะคะ ระหว่าง Mask หน้า เพราะว่าอ้าปากได้ค่อนข้างกว้าง <laughs> เฮ้ยอย่ายิ้ม อะไรมานะ <laughs> เดี๋ยวก่อนมองไม่เห็นแล้วจ้า <laughs> เวอร์ปะ เวอร์ตลอด โอ้สวย ไม่มีใครชมก็ชมตัวเอง โอ๊ย เฮ้ย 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 เฮ้ยผมก็ไปแบบนี้น่าเกลียดอะ เดี๋ยวเราว่าเราติดต่ำไปแล้วต้องยกขึ้นอีก นี่ติดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนแรกอะมันจะเป็นขุ่นๆ เป็น collagen สดขุ่นๆแบบเนี้ยใช่ไหม แต่ถ้าเกิดสมมติเราทิ้งไว้ประมาณที่เขาบอก 20-30 นาทีนะคะ แผ่น collagen เนี้ยมันจะค่อยๆบางไปเรื่อยๆจนใสนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะ หลังครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราบอกว่าเราจะทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีใช่ไหม แต่ว่าพอเราทิ้งไว้ที่ 30 นาทีค่ะ มันยังไม่แห้งเท่าไหร่เลย เราจะให้ทุกคนดูว่าพอมันแห้งแล้วมันเป็นยังไงนะคะ ถ้าทุกคนดูตรงเนี้ยจะเป็นสีขาวๆขุ่นๆเหมือนตอนแรกที่เราแปะลงไปบนหน้าใช่ไหม แต่ทีเนี้ยพอผ่านไปสักพักนะคะ พอมันเริ่มแห้งมันก็จะเป็นแบบใสๆแบบนี้ค่ะ เทียบตรงนี้ขุ่นๆใช่ไหมมันก็จะเริ่มใสตรงนี้ก็คือแห้งหมดแล้ว ยังแห้งไม่หมดนะ เราก็จะรอไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้มันแห้ง เยอะกว่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดึงออกกันค่ะ ทุกคนคะตอนนี้ก็ผ่านไป 50 นาทีแล้วนะคะบนหน้าเราตอนนี้คือฝั่งนี้ก็แห้งไปหมดแล้วนะคะ ส่วนฝั่งนี้อาจจะเหลืออยู่ตรงนี้นิดหน่อยเพราะว่าเขาซ้อนทับกันนะแห้งไปแล้วประมาณ 90% ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดึงออกกันแล้วเราก็จะมาบอกทุกคนนะคะ ว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ สวย <laughs> ความรู้สึกหลังใช้นะคะ เรามีความรู้สึกว่าเวลาเราสัมผัสหน้าของเราตอนนี้นะคะ ความรู้สึกเราก็เหมือนเวลาเราสัมผัสแผ่น collagen เมื่อกี้เลยนะคะ มันก็จะดึงๆนิดนึงนะคะ แต่สิ่งที่เราคิดว่าเรารู้สึกได้ชัดเจนเลยก็คือแบบรู้สึกว่าผิวมันเรียบมากขึ้นนะคะ หน้าใสขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ ถ้าเกิดชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้ววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย